ข้อ แปดสิบสอง ดังได้สดับมาชาวประมงคนหนึ่งชื่ออริยะอาศัยอยู่ในกรุงสาวัตถี วันหนึ่งเขากำลังเอาเบ็ดตกปลาเห็นพระศาสดาเสด็จมาเที่ยวบิณฑบาตในบ้านใกล้ประตูด้านเหนือแห่งกรุงสาวัตถี มีภิกษุสงฆ์แวดล้อมกำลังเสด็จมาจากบ้านนั้นแลจึงได้วางคันเบ็ดยืนอยู่พระศาสดาประทับใกล้เขาแล้วตรัสถามพระสาวกมีพระสารีบุตรเถระเป็นต้นว่าท่านชื่ออะไรแม้พระสาวกเหล่านั้นทูลนามของตนของตนโดยในเป็นต้นว่าข้าพระองค์ชื่อสารีบุตรข้าพระองค์ชื่อโมคคัลลานะ ชาวประมงคิดว่าพระศาสดาตรัสถามนามของพระสาวกทั้งหมดชรอยจะตรัสถามนามของเราบ้างพระศาสดาทรงทราบจิตของเขาแล้วตรัสถามว่าอุบาสกท่านชื่ออะไรชาวประมงทูลว่าข้าพระองค์ชื่ออริยะพระเจ้าข้า ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคตรัสกับเขาว่าอุบาสกผู้ทำสัตว์มีชีวิตให้ตกล่วงไปเช่นท่านหาชื่อว่าอริยะไม่ ส่วนพระอริยะทั้งหลายตั้งอยู่ในภาวะคือการไม่เบียดเบียนสัตว์ทั้งหลาย เมื่อจะทรงแสดงธรรมจึงตรัสคาถานี้ในธรรมัตถวรรคธรรมบทว่า บุคคลเบียดเบียนสัตว์ทั้งหลายด้วยเหตุใดจะเป็นผู้ชื่อว่าอริยะด้วยเหตุนั้นหาไม่ได้ เราเรียกว่าอริยะเพราะไม่เบียดเบียนสัตว์ทั้งปวง บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าเตนะแปลว่าด้วยเหตุนั้นบทว่าหิงสติแปลว่าเบียดเบียน บทว่าอหิงสาความว่าเพราะไม่เบียดเบียนสัตว์ทั้งปวงด้วยเครื่องประหารมีฝ่ามือเป็นต้น บาคาถาว่าอริโยติปวุจจติความว่าบุคคลผู้ตั้งอยู่ไกลจากการเบียดเบียนเท่านั้นเรียกว่าอริยะเพราะเป็นผู้ตั้งอยู่ในภาวนามีเมตตาเป็นต้นในเวลาจบคาถาชาวประมงได้เป็นโสดาบันการอยู่ในประเทศอันสมควรของชาวประมงนั้นชื่อว่าเป็นมงคลเพราะเป็นปัจจัยแห่งบุญกิริยาวัตถุคือการฟังวงเล็บธรรมสวนมัย เรื่องชาวประมงจบ